สวัสดีครับ ผมวรเมธแสงทอง ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์จาก Ford TS บางบัวทองนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในเรื่องของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ อัจฉริยะพร้อมระบบ TMS ใน Ford Everest ครับสำหรับระบบ TMS หรือ Terrain Management ใน Ford Everest นะครับจะประกอบไปด้วยกัน 4 โหมดนะครับ แรกครับเป็นในเรื่องของโหมด Normal นะครับ โหมดนี้จะเหมาะกับการขับขี่บนพื้นเรียบทั่วไปนะครับ โหมดนี้ รถยนต์จะขับแบบนุ่มนวลครับ เพิ่มสมดุลในการขับขี่ประหยัดน้ำมันนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าในโหมดนี้จะอยู่ในโหมดของโหมด normal เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นความหน่วงแบบปกตินะครับ โหมดที่2ครับจะเป็นในเรื่องของโหมด snow นะครับ หรือทางลื่นนะครับ ที่เป็นแบบพวกฝนตกมีหินกรวดหรือเป็นทางหญ้านะครับ ที่มีการปกคลุมนะครับ ในเรื่องของโหมดตัวนี้ครับ ระบบ ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ จะเพิ่มความไวการทำงานที่ไวขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนนนะครับ ทุกความเร็วเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนพื้นผิวถนนนะครับ เกียร์จะปรับเปลี่ยนอย่างนุ่มนวลครับที่รอบความเร็วต่ำนะครับ ตัวที่3ครับในเรื่องของโหมด sand นะครับหรือโหมดทะเลทรายนะครับหรือพวกโคลนตมนะครับโหมดนี้เหมาะกับการขับขี่แบบแนวออฟโรดแบบที่ใช้ความเร็วสูงได้นะครับ หรือขี่ในแบบพวก ทางดินแดงแถวบ้านเราอย่างนี้นะครับ โหมดนี้ครับในเรื่องของตัว ระบบควบคุมล้อหมุนฟรีนะครับ ความไวจะน้อยลงนะครับ และถูกปรับ ให้โมเมนตัมของตัวรถเนี่ย ขับได้ดีขึ้นนะครับ เกียร์นะครับจะเปลี่ยนที่รอบความเร็วสูงครับ เพื่อรักษาแรงบิด ที่สูงไปที่ล้อในการขับเคลื่อนครับ ระบบพวงมาลัยในโหมดนี้จะอยู่ในโหมดของ Comfort นะครับ หรือแบบเบาขึ้นนะครับ โหมดสุดท้ายครับโหมดล็อกครับ ในโหมดล็อกครับจะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ1ครับ เกียร์นะครับต้องอยู่ในตำแหน่งที่เป็น four low นะครับ การใส่เกียร์ four low ครับ1เลยครับตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ N นะครับ ถึงค่อยกดตัวตำแหน่งเกียร์ four low นะครับค้างเอาไว้นะครับ จนหน้าจอครับขึ้นมาถามนะครับ แล้วเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเป็น four low นะครับ ระบบ four low ครับจะปิด การใช้งานของป้องกันล้อหมุนฟรีครับ จะปิดตัวลงนะครับ ถึงจะใช้งานในเรื่องของโหมด ล็อกได้นะครับ เหมาะกับการใช้ปีนป่ายหินครับนะครับ โหมดนี้จะใช้รอบความเร็วต่ำนะครับ เพื่อเหมาะกับการปีนป่ายนะครับ ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าจะอยู่ในโหมด Comfort เช่นเดียวกัน